สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ส้มมีนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวตีนหมูเนาะ อันนี้ก็ ทำเองจ้ะ มีเพื่อนๆบอกว่าอยากให้แม่ส้มทำอาหารให้ดู อันนี้เป็นน้ำซุปมันนะคะ เดี๋ยวขอราดไปก่อน อยากให้แม่ส้มทำอาหารให้ดู เอ่อ อาหารที่แม่ส้มทำแบบน่ากินอะไรเงี้ย อยากทำให้ดูค่ะเพื่อนๆ แต่บางทีแบบ อย่าง แม่ส้ม มันยังไม่สะดวกอะเนาะ แต่ถ้าสะดวกแล้วแม่ส้มจะรีบทำให้ดูนะคะ มีเพื่อนๆขอมาบอกว่าให้กินไอ้ประเภทก๋วยเตี๋ยวมั่งวันนี้มาแล้วค่ะ ใช้เป็นก๋วยเตี๋ยวคากิขาหมูตีนหมูเนี่ยแหละค่ะ อันนี้นะคะ ต้นหอม ชอบกินต้นหอม ใส่ต้นหอมเยอะๆ และอันนี้ก็คือ น้ำส้ม ดองดองกับพริกอันนี้ค่ะ พริกบ้านกับ หอมนะคะ กลืนน้ำลาย และส่วนก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแม่ส้มจะกินแบบรสชาติหวานค่ะ อันนี้ก็ใส่น้ำตาลลงไป ใส่เยอะเลย ใส่ให้เหมือนคุณลีน่าจังเลยดีไหม อันนี้ก็เป็นน้ำปลาเนาะ หยอดนิดหน่อยพอ มาจ้า อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ พริก ก๋วยเตี๋ยวแม่ส้มก็จะปรุงประมาณนี้นะคะ อืม เปิดพัดลม กลัวพริกเข้าหน้า ใช้ขาหมู สี่ขา ผักก็จะมีพริก มีต้นหอม มี ถั่วงอก เส้นมันพันกันแล้วลวกไว้แล้ว อืม น่ากินไหมอ่ะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม ถ้าอยากให้แม่ส้มกินอะไรก็บอกมาได้นะคะ เดี๋ยวแม่ส้มจะ กินให้ดู มีน้องอูบอกว่า พี่ส้มทำแกงคั่วใบมะขาม เออ ทำไม่เป็นนะเพื่อนๆ แต่ว่าพยายามอยู่นะ ว่าถามน้องว่าใส่พริกแกงไหมน้องยังไม่ตอบเลย น้องอูใส่พริกแกงไหมคะ เดี๋ยวแม่ส้มจะทำให้ให้กิน มาจ้ะ ไม่มีแคบหมูนะคะ ชิมก่อน อืม ไม่หวานเลย ไม่หวานเลย แซ่บค่ะ อร่อย ทำเอง อร่อยเอง นะจ๊ะ พอได้ ไม่รู้จะกินตะเกียบหรือกินช้อนดี อืม อืม อร่อยอยู่ค่ะ อืม แม่ส้มแกะกระดูกมาแล้วนะคะ แต่มันก็ติดมาบ้างเนาะ แซ่บจ้า ไม่ค่อยได้กินก๋วยเตี๋ยว หน้าอันนี้เท่าไหร่ คำใหญ่ ไม่เคยกิน พริกกับก๋วยเตี๋ยว เห็นเขากินกันน่าอร่อยเนาะ นั่งแกะกระดูกไม่หมดค่ะ ทำไมเพื่อนก็บอกว่า ให้กินราดหน้าให้ดูหน่อย อาหารโปรดนะคะ แต่ว่า ราดหน้ามันร้อนนะเพื่อนๆ แม่ส้มมาเผ็ดทนได้ค่ะ แต่ร้อนนี่แบบสู้ไม่ไหวจริงๆ ถ้ากินไม่ร้อนก็ไม่ร้อนก็ไม่อร่อยอีกนะคะ อืม เผ็ดจ้ะ คุณลีน่าเขากินยังไงเนาะพริกสองสามแก้ว เกิดอะไรขึ้นนะ
ไอ้บุ๋มก็ไปแล้ว
หืม
ไม่ได้ต้องปุ๋ย เลยยังไม่อยากอยู่ไม่มีคน
แซ่บค่ะ ยายจะไปขายของช่วยน้องสาว แซ่บ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ